Google เครื่องมืออันดับหนึ่งของโลกที่ใช้ในการค้นหาและจัดอันดับเว็บไซต์ทำไมแต่ละคนถึงเห็นเว็บไซต์ไม่เหมือนกัน เบื้องหลังเขาทำงานยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ทุกคนในที่นี้เนาะรู้จัก Google กันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็เคย search Google เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สองสาม ครั้งอยู่แล้วนะครับ Google เนี่ยมันถึงได้เป็น search engine อันดับหนึ่งของโลกในทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าคนก็กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่ใช้ Google นะครับ แล้วก็ search แต่เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเว็บไซต์ที่ถูกจัดอันดับขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยมันไม่ค่อยแฟร์ไหม คือเรารู้สึกว่าทำไมต้องเอาเว็บใหญ่ๆขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นเว็บที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่ความจริงแล้วคำตอบที่เราควรจะได้ครับ อาจจะมาจากเว็บไซต์เจ้าเล็กๆก็ได้นะครับ มันเป็นความไม่แฟร์ครับที่มันเกิดขึ้นในคำว่า search engine หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการจัดอันดับเว็บไซต์นั่นเอง search engine เนี่ยมันก็เริ่มต้นเนาะจากผู้ก่อตั้ง Google นะครับสองคน ตอนนั้นอ่ะมันเริ่มเป็นยุคของ World Wide Web อ่ายุคของ World Wide Web ตอนนั้นก็จะมีแบบเว็บไซต์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเริ่มเยอะขึ้น แต่คนก็ไม่รู้ว่าฉันต้องเข้าเว็บไซต์ไหนเป็นพิเศษนะครับ เพราะไม่ได้รู้จักเว็บไซต์ไหนเลยใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีไอเดียมาว่าเฮ้ยเรามาทำเครื่องมือตัวหนึ่งที่เอาไว้จัดเก็บข้อมูลของเว็บไซต์ดีไหม เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลเว็บไซต์เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ เขาก็เลยเกิดเป็น Google ขึ้นมา ทีนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย Google เนี่ยก็เริ่มเป็นโมเดลที่เริ่มมีโฆษณาเข้ามานะครับ เริ่มมีการจัดเก็บ เริ่มมีความฉลาด เริ่มเก่งขึ้นนะครับ ถ้ามองย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วกับช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนละเรื่องเลยครับ คือ Google เก่งขึ้นและฉลาดขึ้นมากๆนะครับ ทำให้ทุกวันนี้ Google ก็ยังเป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นด้าน Tech Company เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดของโลกได้ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยอะไรกัน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าความลับเบื้องหลังของ Google จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไง เขาจัดอันดับเว็บไซต์ยังไง ทำไมผู้ใช้อย่างเราเนี่ยถึง Search อะไรบน Google เนี่ยก็เห็นแต่เว็บไซต์นู่นนี่นั่นตลอดเวลา แล้วมันมีบางปัจจัยที่อาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นโฆษณาหรือเห็นผลลัพธ์ไม่เหมือนกันด้วย ความที่ Google เนี่ยเขาตั้งเป้านะว่าเขาอยากจะให้คน Search อะไรก็เจอสิ่งที่เป็นคำตอบ Search อะไรก็เจอเว็บไซต์ที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ work อย่างหนักมากนะครับในการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมหลังบ้าน แต่ว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันก็มีความแฟร์แล้วก็ความไม่แฟร์อยู่นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกมากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึง สาม คำนี้ก่อนนะครับ มาเริ่มต้นจากคำแรกก่อน crawling crawling เนี่ย crawl มันคือการไต่ เหมือนแมงมุมอะเวลาที่แมงมุมไต่บนใยอะมันก็จะเป็นการ crawl ไปที่เส้นนี้ แล้วไปอีกเส้นหนึ่งแล้วไปอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือการไต่ของแมงมุม เมื่อก่อนเขาเลยเรียกว่า Google ทำงานเหมือนแมงมุมนะครับ เพราะว่าตัวบอทของ Google เนี่ยเวลาที่มันเข้าไปอ่านข้อมูลเนี่ยมันเข้าไปที่เว็บ A แล้วถ้าหน้า A ลิงก์ไปหน้า B Google ก็จะไต่ไปที่หน้า B แล้วถ้าหน้า B เนี่ยส่งไปที่หน้า C แต่หน้า C เนี่ยเป็นเว็บไซต์คนอื่น Google ก็จะตามไปได้เหมือนกัน เหมือนเป็นใยแมงมุม อันนี้คือคอนเซปต์ของ crawling ลักษณะเนี่ยคือ Google เนี่ยใช้ในการหาเว็บไซต์แล้วก็หาคอนเทนต์ใหม่ๆ สมมติว่าเราอะทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วบอก Google ว่า เอ้ย Google ฉันมีเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมา Google เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เออ รอไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปอ่าน แต่ถ้าเกิดว่ามีเว็บไซต์อื่น ส่งลิงก์มาหาเว็บไซต์เราที่เป็นเว็บไซต์ใหม่ Google จะตามมาได้เร็วขึ้น เพราะมีเส้นใยให้เขาสามารถจะไต่ไปได้ ซึ่งการ crawling นะครับ มีอีกปัจจัยหนึ่งด้วยว่าสมมุติว่ามันมีเส้นใยเยอะมากๆ ใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้หมายความว่า Google เนี่ยจะไปเว็บไซต์ของคุณก่อน แต่ Google เลือกที่จะไปเว็บไซต์ที่มีเส้นใยที่ใหญ่ที่สุดก่อน อ่า เพราะว่าไปง่าย คำว่าเส้นใยที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นหมายถึงว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์เจ้าใหญ่ แต่มาพูดถึงเว็บไซต์เจ้าเล็กเจ้าเนี่ย Google ก็อยากจะไปดูก่อนว่าเว็บไซต์เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า นี่คือความไม่แฟร์อย่างแรกครับ คือไม่ใช่ทุกเว็บไซต์ที่ Google จะมองเห็น ไม่ใช่ทุกเว็บไซต์ที่ Google อยากจะเข้าไปอ่าน เพราะ Google เนี่ยเขาเรียกว่ามันมี resource หรือมีทรัพยากรจำกัด อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของการ crawling ถัดมาตัวที่สอง Indexing พอมีการ crawling ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ Indexing ครับ ก็คือการเอาข้อมูลเหล่านั้นมาจัดเรียงในพื้นที่ที่เหมาะสม อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์มันคือหนังสือหนึ่งเล่ม หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมี สามร้อย หน้า หนังสืออีกเล่มหนึ่งมี หนึ่งพัน หน้า หนังสืออีกเล่มหนึ่งมีแค่แบบ ห้าสิบ หน้านะครับ แต่ว่าในแต่ละเล่มเนี่ยมันก็จะมีหน้ามี chapter ต่างๆที่ไม่เหมือนกัน เวลา Google จัดเก็บอะ Google เนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเปิดหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วแบบอ๋อเรื่องนี้พูดถึงอันนี้ใช่ไหม ฉีกมาทั้งปึ้งเลย แล้วไปจัดเก็บไว้ในห้องสมุดส่วนนี้ อ่า ถ้าส่วนนี้พูดถึงเรื่องของโทรศัพท์เครื่องนี้ อ่า โทรศัพท์รุ่นใหม่เลยนะครับ ของ iPhone ก็ฉีกไอ ฉีกเนื้อหาเกี่ยวกับ iPhone เรื่องเนี้ยไปจัดเก็บอยู่ในชั้นวางหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ iPhone สมมติมีคนเดินเข้ามาแล้วบอกว่าฉันอยากรู้เกี่ยวข้องกับ iPhone รุ่นนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง บรรณารักษ์ก็จะบอกว่าบรรณารักษ์คือสมองของ Google นะครับ ที่บอกว่าชั้นวางหนังสือตรงนู้นมีข้อมูลประมาณนี้ แต่ฉันว่าข้อมูลจากหนังสือเล่มเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเธอมากกว่า ฉันก็จะหยิบออกมาให้เธอ อันนี้ก็มีฉันหยิบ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 ตั้งเรียงเป็นปึ้ง แล้วก็เรียงลำดับออกมา เกิดเป็นคอนเซปต์ที่สามครับ คือ ranking เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่การ crawling เพื่อทำให้ Google ได้เข้าใจในแต่ละหน้าว่าแต่ละหน้าเขียนอะไรกันขึ้นมานะครับ ให้มันเข้าถึงเว็บไซต์ทั่วโลกได้ ก็เอามา indexing ครับ จัดเรียงอยู่ในห้องสมุด ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ยังเป็น Google อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามบรรณารักษ์ว่าอยากรู้เรื่องเนี้ย บรรณารักษ์ก็จะไปหยิบข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับออกมา อ่ะ ไปอ่านเล่มนี้ เล่มที่หนึ่ง อันนี้เล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า นี่คือการจัดเรียงอันดับบน Google ครับ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเวลาเรา search อะไรเนี่ย เราก็จะเห็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนี่ยเยอะมากๆ นี่ก็คือคอนเซปต์ของการที่ Google นะครับทำงานนะครับ ทีนี้ทุกคนในทุกวันเนี่ยครับ Google อัปเดตเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สามสี่ รอบนะครับทุกคน แต่เราอะไม่รู้เขาอัปเดตไปเพื่ออะไร เขาอัปเดตเพื่อที่ว่า ทุกครั้งที่เขาอัปเดตเนี่ยเขาก็เคลมว่าเขาก็ฉลาดขึ้นนะครับรู้เท่าทันคอนเทนต์ที่ไม่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วถามว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่ทำให้บรรณารักษ์คนเนี้ยหยิบหนังสือออกมาโชว์แต่ละเล่มไม่เหมือนกัน หรือหยิบเล่มไหนขึ้นมาก่อนเป็นพิเศษ ปัจจัยที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับคือความน่าเชื่อถือ อารมณ์เหมือนแบบไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันมีหนังสือเล่มเนี่ยซ้ำๆออกมาแล้วเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสาม หรือไปเขียนเรื่องอื่นที่ใกล้เคียงกับเรื่องเดิม แล้วก็เขียนได้ดีด้วยนะครับ เขียนได้ละเอียดด้วยนะครับ Google ก็ยิ่งเชื่อยิ่งเชื่อ แล้วก็จัดอันดับว่าไม่ว่าเว็บไซต์เนี่ยจะเขียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยฉันจะเอาเธอไปไว้แบบบนสุดของ shelf เลย เพราะว่าเธอแบบน่าเชื่อถือที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์เนี่ยไปเขียนเรื่องที่แบบไกลตัวมากๆ ไม่เคยเขียนมาก่อน ถ้าเราเป็นบรรณารักษ์เราก็แบบอืมเธอไม่เคยเขียนเรื่องนี้มาก่อน แต่เธอก็มีความพยายามนะ ฉันก็จะหยิบเธอไปไว้ใน shelf แล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้อยู่อันดับที่สูงมาก เพราะว่า Google เนี่ยให้ความน่าเชื่อถือเป็นหลัก เขาได้บอกว่าเวลาที่เขียนเนื้อหาบน Google เนี่ย มันจะต้องเขียนเพื่อให้แบบ Google เนี่ยรู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยมันถูกเขียนโดยคนเชี่ยวชาญจริงๆ คนที่รู้เรื่องนี้จริงๆ หรือว่าเขียนเรื่องเดิมซ้ำๆย้ำๆอยู่นั่นแหละนะครับ มันก็ทำให้ Google เนี่ยรู้สึกว่าไอ้เว็บเนี่ยมันน่าเชื่อถือในเรื่องนี้เป็นพิเศษนั่นเอง ปัจจัยข้อที่สองครับ มันคือเรื่องของ location ครับ Google เนี่ยเคลมว่าเขาเนี่ยไม่ยุ่งกับข้อมูลส่วนตัวของคุณนะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยเคย search เรื่องอะไรมา จริงๆเขาก็รู้แหละครับ แต่เขาก็บอกว่าเวลาที่เขาจัดอันดับเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้concern ขนาดนั้นนะครับ แต่จุดที่เขา concern คือ location ถ้าคุณ search หรือค้นหาบน Google ในเรื่องเดียวกัน สิบ ประเทศ คุณจะเจอผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่มัน make sense อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรา search ในประเทศไทยเนี่ย เราก็จะเจอข้อมูลที่มาจากประเทศไทย ถ้า search ข้อมูลเดียวกันนะครับ เป็นอีกภาษาหนึ่ง เราก็อาจจะเจอเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศไทย แต่เป็นเว็บไซต์ภาษานั้นอ่าแต่ถ้าเกิดคุณเอาภาษาอังกฤษคำนี้ไป search ในอีกประเทศหนึ่ง เขาก็จะเห็นเว็บไซต์อีกกลุ่มหนึ่งนั่นเอง อีกอย่างนึงเลยเนี่ย ถึงแม้เราจะอยู่ในประเทศเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมอยู่กรุงเทพอีกคนนึงอาจจะอยู่เชียงใหม่นะครับ search เรื่องเดียวกันเนี่ย บางทีเราจะเห็นเว็บไซต์ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า search intent ครับ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจากการ search เนี่ย บรรณารักษ์มันจะรู้ทันเราเลยครับว่าคนนี้อยากเห็นข้อมูลอะไร ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงว่าเฮ้ย เราเข้าใจแล้วว่า Google มันทำงานยังไง เมื่อก่อน Google เป็นเพียงแค่ search engine หรือว่าเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาเว็บไซต์ที่ถูกจัดเรียงลำดับถูกต้องไหมครับ แต่ทุกวันนี้ครับ Google เนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ทำการตลาดออนไลน์เป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่ง Google เนี่ยก็ได้มีโมเดลนะครับในการที่เขาจะหารายได้นะครับจากการที่เขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นคลังหอสมุดอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ด้วยวิธีการต่างๆครับที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโฆษณา ที่เป็นโฆษณาประเภท Search ครับ หรือโฆษณาประเภทการค้นหา หลายคนรู้เวลาที่เรา Search Google Google มักจะหยิบโฆษณาว่าได้รับการสนับสนุน เว็บไซต์นี้จะมีติ่งข้างบนว่าโฆษณานะครับ เพื่อบอกเราว่าเว็บเนี้ยซื้อจ่ายเงินให้ Google นะครับเขาไปประมูลมาว่าถ้ามีคน search เรื่องประมาณนี้ Google อ่ะช่วยหยิบเว็บไซต์ฉันขึ้นมาหน่อย บรรณารักษ์ไม่ค่อยเลือกเว็บไซต์ของฉันมาโชว์ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อโฆษณา การตลาดอย่างแรกที่เราทำได้นะครับ จากประโยชน์ของ Search Engine อย่าง Google คือ sem หรือว่าการซื้อโฆษณาบน Google Search นั่นเองนะครับ การตลาดประเภทที่สองครับเป็นการตลาดประเภทที่ Google ก็ยังได้เงินอยู่เหมือนเดิมนะครับคือต้องจ่ายเงินให้กับ Google นะครับก็คือการตลาดที่การที่เขาไปมีส่วนร่วมอยู่บนพื้นที่โฆษณาของเว็บไซต์นะครับหรือเราเรียกกันว่า Display Network นั่นเอง เว็บไซต์ขนาดใหญ่เนี่ยมันมักจะมีบางส่วนนะครับที่มันเป็นเหมือนกับแบนเนอร์นะครับบางทีก็ขยับได้บางทีขยับไม่ได้นะครับก็ส่วนเนี้ยเราก็จะเจอ Display Network ของ Google นะครับถ้าคุณสังเกตนะครับมุมบนขวานะครับมันก็จะมีไอคอนนิดนึงนะครับถ้าคุณไปชี้อ่ะมันก็จะขึ้นว่าเป็นโฆษณาจาก Google นั่นเอง การตลาดอย่างที่สามนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือการทำ SEO นั่นเองนะครับ SEO หรือว่า Search Engine Optimization นะครับก็คือการที่คุณอะ Search Google แล้วคุณเจอเว็บไซต์บางเว็บไซต์อะที่ถูกจัดเรียงมา บรรณารักษ์จะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาให้กับคุณโดยจัดอันดับว่าอ่านเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองเล่มที่สามเล่มที่สี่ข้อมูลเหล่านั้นที่บรรณารักษ์หยิบมาให้คุณอะเป็นข้อมูลที่ทำ SEO เพื่อให้บรรณารักษ์เนี่ยเชื่อแล้วก็หยิบเว็บไซต์นั้นออกมาบางทีเว็บไซต์นั้นในโลกแห่งความจริงอ่ะข้อมูลอาจจะผิดก็ได้บางทีในโลกแห่งความจริงธุรกิจนี้อาจจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กก็ได้สู้ธุรกิจที่เป็นเจ้าใหญ่ไม่ได้แต่เว็บไซต์เนี้ยมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้ Google หรือบรรณารักษ์คนนี้เชื่อว่าเขาสำคัญเช่นทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพทำมันอย่างนั้นแหละทำแต่หัวข้อเนี้ยนะครับจน Google เชื่อนะครับก็อย่างที่บอกไงว่าถ้าทำไปย้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ย Google มันก็เชื่อนะครับว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาดบน Google ก็จะมีสามแบบหลักๆก็หวังว่าข้อมูลของคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆธุรกิจนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะเข้าใจ Google มากขึ้นนะครับว่าเขาทำงานยังไงขอบคุณมากครับ